ตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญต่อผู้ติดยาเสพติด โดยให้ผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องนำเข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟู เพื่อกลับคืนสู่สังคม สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดในตำบลแพร่ระบาดสูงสุด หนึ่งร้อย ตำบล ซึ่งเป็นการบูรณาการในหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้แก่สำนักงานปปส เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันในพื้นที่ทั่วประเทศ หนึ่งร้อย สถานีตำรวจ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยยาเสพติดในประเทศ โดยบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการป้องกันและปราบปราม บำบัด รักษา ฟื้นฟู สถานีตำรวจภูธรตาคลี โดยท่านพันตำรวจเอกสิทธิชัย สิทธิโชคเดชาสกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตาคลี จึงได้มีนโยบาย มอบให้แก่ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ในตำบลที่รับผิดชอบ คือตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีพื้นที่ในความรับผิดชอบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร พื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตาคลี จำนวน ยี่สิบสอง ชุมชน และเขตเทศบาลจำนวน ยี่สิบสอง หมู่บ้าน แบ่งคุ้มการปกครองเป็น สี่สิบสี่ คุ้ม จำนวนประชากรทั้งหมด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน แยกเป็นจำนวนประชากรชาย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คน จำนวนประชากรหญิง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คน จำนวนประชากรที่ทำการเอ็กซเรย์ ซึ่งมีเกณฑ์อายุตั้งแต่ สิบสอง ปี ถึง หกสิบห้า ปีทั้งหมด สามหมื่นสี่พันสี่สิบแปด คน ดำเนินการเอ็กซเรย์แล้ว สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสอง คน ขั้นตอนการดำเนินการทางสถานีตำรวจภูธรตาคลี ได้เรียนเชิญ พลตำรวจตรีชาญวิทย์กระดกนาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ และพันตำรวจเอกนิวัฒน์พิพัฒนสิริ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ เข้าพบนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประชุม วางแผน แสวงหาความร่วมมือ และดำเนินการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด หนึ่งร้อย ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ออกคำสั่งของศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ ออกคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการ เพื่อดำเนินการตามโครงการให้เสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนด หลังจากนั้น ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน นำโดยพันตำรวจเอก สิทธิชัย สิทธิโชติเดชาสกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตาคลีเข้าพบ นางสาวสร้อยสุรีรัตน์ พลพรพิสิทธิ์ นายอำเภอตาคลี เพื่อประชุมวางแผนการปฏิบัติในพื้นที่ และออกคำสั่งระดับสูง เพื่อต่อสู้เอาชนะยาเสพติดของอำเภออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ทหาร ประธานชุมชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดำเนินการตามโครงการ โดยมีนางสาวสร้อยสุรีรัตน์ พลพรพิสิทธิ์ เป็นประธานคณะทำงานชุดชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลที่แพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด หนึ่งร้อย ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล หลังจากได้รับคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการแล้ว เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้ลงพื้นที่ทำการประชาคมหมู่บ้านและชุมชน เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการและแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อค้นหาผู้ใช้ ผู้เสพ นำตัวเข้าสู่กระบวนการบำบัดแบบชุมชนบำบัด ซี บี ที เอ็กซ์ ค้นหา ผู้ใช้ ผู้เสพ ผู้ติด ได้จำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย จึงได้ดำเนินการนำผู้ใช้ ผู้เสพ ผู้ติดเข้ากระบวนการบำบัดต่อไป ในกระบวนการบำบัด สถานีตำรวจภูธรตาคลี ได้ประสานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง นำผู้ป่วยที่ได้รับการคัดกรอง เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา โดยทำการประถมนิเทศผู้ป่วย ซึ่งการประถมนิเทศในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอกนิวัฒน์พิพัฒนสิริ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์มาเป็นประธานในครั้งนี้ ในกระบวนการคัดกรองผู้ป่วย จะมีการประเมินสุขภาพกาย สุขภาพจิตเบื้องต้น มีการคัดกรองใช้สารเสพติด และวิธีการบำบัดรักษาแบบต่างๆ โดยทีมงานสาธารณสุขอำเภอตาคลี และทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตาคลีเป็นผู้คัดกรอง หลังจากคัดกรองแล้ว ได้มีการอบรมให้ความรู้เรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติด ได้นิมนต์พระมหาวินัย นิรโต ครูสอนปริยัติธรรม วัดสว่างวงศ์มาเทศนาคำสอนการดำรงชีวิตให้ห่างไกลยาเสพติด พร้อมกันนั้นได้ประสานร้านตัดผมบอนซีดบาร์เบอร์มาให้ความรู้ในการประกอบอาชีพด้านช่างตัดผมให้แก่ผู้เข้ารับการบำบัดเพื่อเป็นแนวทางในการหารายได้อีกทางหนึ่งทั้งนี้ในกระบวนการบำบัดได้มีการใช้กีฬามาช่วยในกระบวนการบำบัดโดยได้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสามัคคีต้านภัยยาเสพติดโดยให้ผู้เข้าร่วมรับการบำบัดได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านและได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาถผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับท่านพันตำรวจเอกนิวัฒน์พิพัฒรสิริรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้และกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ให้ผู้เข้ารับการบำบัดได้ใช้ในการบำบัดรักษาคือดนตรีบำบัดได้ให้ผู้เข้ารับการบำบัดมีส่วนร่วมในการแสดงออกโดยการร่วมร้องเพลงเต้นรำเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้รับการบำบัดและครั้งนี้ยังมีการฝึกให้ผู้เข้ารับการบำบัดมีจิตอาสาช่วยกันพัฒนาสถานที่ราชการร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อส่วนรวมนับเป็นกระบวนการบำบัดรักษาอย่างหนึ่งต่อมาชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนโดยสถานีตำรวจภูธรตาคลีได้มีการฝึกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเพื่อเป็นกำลังเสริมในการช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดในหมู่บ้านทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรตาคลีจึงได้มีการตั้งด่านชุมชนโดยร่วมกับฝ่ายปกครองผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านชุดชรบป้องกันอาชญากรรมต่างๆตลอดการป้องกันปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดและแนะนำแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับชุดปฏิบัติงานชุมชนบำบัดณองค์การบริหารส่วนตำบลตาคลีซึ่งชุดปฏิบัติการได้นำคำแนะนำมาปรับใช้ในการดำเนินงานตามโครงการต่อไปชุดปฏิบัติการชุมชนบำบัดได้ออกตรวจเยี่ยมชุมชนโดยการตรวจปัสสาวะอย่างต่อเนื่องและได้ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการคุ้มพิจารณากลั่นกรองโดยการมอบบัตรพลเมืองสีขาวให้กับผู้ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดของหมู่บ้านตลอดทั้งได้มอบป้ายบ้านสีขาวปลอดยาเสพติดให้กับบ้านที่ไม่มีผู้ใช้ยาเสพติดหรือผู้ที่มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและได้ดำเนินการวางแผนต่อไป ในการส่งต่อความยั่งยืน ส่งมอบพื้นที่ชุมชน ในด้านการส่งต่อความยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรตาคลี ได้กำหนดแผนในการตรวจเยี่ยมติดตาม และวางแผนในการตั้งจุดตรวจสกัดเพื่อป้องกันการกลับมาแพร่ระบาดยาเสพติด และตรวจปัสสาวะผู้เข้าร่วมบำบัด โครงการป้องกันการกลับมาเสพซ้ำ และอีกทั้งยังได้มีการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาด้านความเดือดร้อนต่างๆในชุมชน อาทิปัญหาเด็กแว้น การมั่วสุม ก่อความเดือดร้อน รำคาญ ปัญหาหนี้นอกระบบ ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ด้านการพนันลักทรัพย์ และด้านอื่นๆ ที่ชุมชนต้องการความช่วยเหลือจากสถานีตำรวจภูธรตาคลี อีกทั้งยังมีการเพิ่มระบบนิเวศเชิงบวกในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนต่อไป และได้มีการประสานศูนย์การเรียนรู้อำเภอตาคลี เพื่อให้ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาได้มีโอกาสศึกษาต่อ พร้อมทั้งให้ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาได้มีกิจกรรมเสริม โดยจัดให้ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาเป็นวิทยากรสอนเด็กนักเรียนในโครงการพี่สอนน้อง เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างยั่งยืน ตามสถานศึกษาต่างๆ ในเขตตำบลตาคลี หลังจากจบโครงการมีผู้ผ่านการบำบัดรักษาจำนวน เก้าสิบแปด คน ในจำนวนผู้เข้ารับการรักษาบำบัดทั้งหมดทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการจัดโครงการครั้งนี้ ทางสถานีตำรวจภูธรตาคลี ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือและร่วมปฏิบัติภารกิจในโครงการ ขอขอบคุณนายประดิษฐ์สนธิโพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาคลี และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่สนับสนุนสถานที่ในการจัดโครงการครั้งนี้